เฮ้ยดีมโดนยิงต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ใช่เขาโดนยิงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยทีแรกเราคิด ดีม
หืม
ออกมาทำอะไรเนี่ยพาหมามาวิ่งเล่นเหรอ
ใช่พาหมามาวิ่งเล่น
โอ้โหแล้วเดี๋ยวคนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาเจ็บข้อศอกอะไร
เขาเจ็บเขาเจ็บแขน
เจ็บแขน
เมื่อกี้เขาได้รับอุบัติเหตุนิดหน่อย
ไหนดูดิ
เอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดไม่เอาไม่เอา
โอ้ยอย่าเปิด โห
โอ้
เขาไปโดนอะไรมา
เขาโดนเออร์เลอร์เฉี่ยว
เออแล้วเฉียว
ใช่แล้วเสียหลักล้มเลย
เนี่ยเหรอ วิ่งเล่นเหรอ
อืมวิ่งเล่นกันอยู่
ล้มแบบล้มถลายเลยอะ
ล้มเท่าไหร่
ถลายตรงนี้ไปถึงตรงนั้นอะ
แบบตีลังกากี่ม้วนบอกดิ
จากนี้ไปถึงนู่น
บอกอาดาดิตีลังกากี่ม้วน
กี่เมตรเนี่ย
สามสามตลบได้ไหม
ตรงนี้มันถึง
โห ตรงนี้ถึงตรงนู้น
เออสามตลบได้อยู่
ต้องมีถึงห้าเมตรอะระยะ
แบบ
เออ
เนี้ย
คือแบบตรงนี้มันขูดเลยอะมือ
โอ้
เออ
หนูมันก็เหมือนกันแต่ว่ามันไม่
โห
โอ้ดีนะมือไม่เป็น
ได้โดนมาก
อ๋อมือก็เป็นรอยนิดนึงนี่ไง
อะไร ใช่เป็นรอยนิดนึงเดี๋ยวมือก็หายแล้วพรุ่งนี้
โอ้โหเป็นแผลเลยเออเลอร์มันน่าจะไม่ได้ตั้งใจนะ
ใช่เออเริ่มไม่รู้เรื่องหรอก
เออเลอร์ทำเด็กล้มมาหลายคนแล้วนะตั้งแต่พี่เห็นมาเนี่ย
เอาจริงๆล้มล้มทุกคนตั้งแต่เซนริว
เออ เซนริว
ไทม์ก็เคยโดนนะ
อ้าวแล้วล่าสุดมาซิว
อันนี้ซิล ใช่
ซิวคนสุดท้าย
ซิลคนสุดท้ายปิดจ็อบพอดีเออเลยบอก
อืม หวังว่าจะไม่มีใครต้องล้มเพราะเออเลอร์อีกแล้วนะ
mission สำเร็จอย่าว่าแต่เด็กล้มเลยผู้ใหญ่เกือบล้มเพราะเออเลอร์เวลามันชนอ่ะมันชนแรงไงแล้วมันตัวใหญ่อ่ะ
อืม แรงมาก แต่เออเลอร์ไม่ได้ตั้งใจนะซิว
แต่เออเลอร์ไม่รู้เรื่องจริง
อืมไม่โอ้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 เมื่อคืนเออพี่จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนพี่ไปนั่งดูหนังมาไอ้เรื่องอะไรนะ
ๆอืม อืม
Squid Game อ่ะ
Squid Game
เออ Squid Game
อืม
ที่เขาจับคนมาเล่นเกมใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
เออแล้วมัน
เพื่อได้ชิงรางวัล
เออชิงรางวัล
ได้ชิงเงินรางวัล เหรอ
เงินเป็นล้านอ่ะเป็นสองล้านสี่สิบสองล้านอ่ะ
เป็นล้าน สี่สิบสองล้าน
เงินถึงสี่สิบสองล้านเงินเยอะมาก
สี่สองล้านบาทอ่ะ
ใช่เงินเยอะมาก
โอ้ ถ้าเกมแบบใน Squid Game มันมีจริงๆนะดีดีเลยอ่ะพี่จะส่งเออเลอร์ไป
อืม อืม ใช่ทำไมอ่ะทำไมต้องส่งเออร์ไปอ่ะ
ก็เราไม่กล้าไปเล่นไง
เอาให้หมาไปเล่นแทนเหรอ
ใช่คนไม่กล้าไปเล่นหรอก
พี่ว่าเออร์จะชนะกับหมาปะล่ะ
เออเลอร์ก็น่าจะไปตั้งแต่เกมแรกแล้ว
ไม่เออเดี๋ยวว่าจะไปด่านตั้งแต่ด่านแรก
กัดไปถึงกัดน้ำตาทีเดียวตายเลย
แตกเลย
จบเลย
ไม่ไอเอลยูเขาบอกให้หยุดเออร์ก็วิ่ง
เออเออตายทุกเกม
ตายเหมือนกัน
อ่ะถามดีมดีกว่าถามดีมก่อนว่าในเกม Squid Game เนี่ยมันมีอยู่หลายเกมเลยดีมชอบเกมอะไรมากที่สุด
อืม ดีมชอบเกม AEIOU
A I O U เหรอแล้วซิวอ่ะซิวซิวชอบเกมอะไร
ใช่
หนูชอบแกะแกะน้ำตาล
แกะน้ำตาลเหรอ
ดาวกันหน้า
อะไรนะ
แกะดาวกันหน้า
อาโกน่ามันเป็นชื่อของน้ำตาลใช่ป่ะอืมถ้าซิวไปเล่นซิวอยากได้น้ำตาลรูปอะไร
อ๋อ
รูป
รูปแมว
ไม่ใช่
รูปเออร์เลอร์ละกัน
ง่ายไป
รูปล่ม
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 อ๋อหนูชอบ
รูปล่มก็ยากนะสามเหลี่ยมอะง่ายเออ
ชอบยากเหรอ เออ ไม่ชอบไม่ง่ายใช่ไหม
หนูไม่ชอบสามเหลี่ยม
อ๋อแล้วเส้นน่ะเส้น
ชอบด่านกระจกครับ
ทำไมเราถึงชอบด่านกระจกอ่ะ
มันคือดวงอ่ะ
อ๋อมันคือลุ้นดีอ๋อเหมือนเซนเขาชอบดวงมากกว่าแต่ซิวชอบใช้ความสามารถเพราะ
ต้องเป็นดวงเลยใช้ดวง
ใช่
เกมน้ำตาลมันใช้ความสามารถ
ใช่
พี่เองก็ชอบเกม A I O U เหมือนดีมเลย
อืม
โหพูดถึง A I O U แล้วนี่พี่นึกถึงไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นเลยนะ
ใช่ถ้ามีมาที่เมืองไทยทำไงเนี่ย
ถ้ามีมาที่เมืองไทยเหรอ
อื
น่ากลัวขนาดนั้นอย่ามีเลยดีกว่าดิ
อย่ามีเลยดีกว่าเนาะ
เออ
มีแค่ในหนังก็พอ
ชอบแบบจังหวะที่มันหันคอมา AEIOU ปุ๊บหันคอมาโอ้โหน่ากลัวมาก
ใช่แล้วดูเออร์เลอร์อะไร
อืมไป
มันไม่แปลกหรอกที่จะล้มนะแล้วดูเออร์เลอร์
แล้วจะล็อกเขาไว้ตรงนี้ไม่พาเขาไปวิ่งเล่นเลยเหรอ
ไม่ไม่ไปแล้วเออร์เลอร์อยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ยไปพาวิ่งบ้างพี่ยังไม่ได้พาเออเลิกไปวิ่งเล่นเลยเดี๋ยวพาไปตรงนู้นดีกว่า
หนูยังวิ่งเล่นกับเรือไม่ได้
หนูวิ่งเล่นกับเออร์เลอร์ไม่ได้
โอ้โห ทั้งสองคนจำใจต้องแยกทางกันตรงนี้เดินห่างๆกันลูกเนี่ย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 มันจะพันอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ดูความฟิตของเขาที่เขาได้เคลื่อนที่แล้ว
โอเคเขาก็ต้มเตี้ยเหมือนเดิม
การเดินแบบวัวของเขา
มีที่นี่ที่เดียวนะคือเออร์เลอร์
เออ
ไม่ตอนเด็กๆอ่ะก็ดูเดินเรียบร้อยอยู่หรอกทำไมโตมาเดินเป็นงี้ก็ไม่รู้
<laughs> เดินเป็นวัวเลยแล้วนี่เขาทำอะไรเนี่ย
เขากำลังหาหญ้ากิน
หาหญ้ากินเหรอโอ้โหดีมดีไม่ให้อาหารหมาเลยเหรอ เนี่ยเหรอเราเฮ้ย แขวนไว้งี้ได้เลยเหรอแล้วเนี่ยพันเซนอีกแล้วเนี่ยที่เขาล้มล้มกันเพราะเนี่ยแหละสายจูง
ใช่ใช่
ทุกคนไม่มีใครล้มเพราะเออร์เลอร์นะล้ม
อารมณ์เพราะสายจู
ล้มเพราะสายจูงเออร์เลอร์ไม่ผิดเหรอ
เออร์เลอร์ไม่
อุ้ยเศร้าเลยเขายังเศร้าอยู่
เขาเหมือนเขาอยากจะคุยกับเออร์เลอร์ให้รู้เรื่องว่าทำไมเออร์เลอร์ต้องทำเขาแต่เออร์เลอร์ก็
ชัดเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
อยากจะคุยให้รู้เรื่อง
แต่เออร์เลอร์ก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้โหน่าสงสารมากแล้วพามันไปเดินเล่นที่ไหนต่อดีอะเฮ้ย ดีม
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
ทำไมหน้าตาคุ้นๆอ่ะพี่
ไม่รู้พี่เห็นเสื้อไกลๆแล้วคุ้นๆมากเลยอะ
คุ้นมาก
เซนเห็นปะเราเข้าไปดูกันดีกว่าปะ
หมาเราปล่อยไว้นี่แหละเนาะ
เออหมาปล่อยไว้เนี่ย
จะดีเหรออ่ะ จะดีเหรอ
มันไม่น่าจะหายหรอกฮะ
จะดีเหรอ
เฮ้ย ชุดคุ้นสีเหลืองเหลืองส้มๆแบบเนี้ย
เหลืองตัดทรงซะด้วย
เฮ้ย
เออ
ใช่เลยดิมว่า
มัดผมแบบนี้ซะด้วย
มัดผมแบบนี้ด้วย
แต่ดิมว่าเราต้องไปถามเขาว่าเขาชื่ออะไร
ไม่ไม่เราต้องดูก่อนว่ามันคืออะไรเฮ้ย ดีม นิ่งเลยอะแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เขามีชุดแบบนี้ขายแล้วเหรอ
ไม่นะ
เอาแล้วเขาแต่งตัวแบบนี้เขาคือตัวอะไรเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ
แต่ว่าเขาสามารถกระพริบตาได้นะ
กระพริบตาได้ด้วยเหรอ
เห็นอยู่เมื่อกี้
ดีมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปทดสอบแล้วแหละว่าอันนี้มันเป็นหุ่นยนต์จริงๆหรือเปล่าให้ซิลดีกว่าซิลเป็นคนที่มีความกล้าที่สุด
ใช่
มันเป็นคอสตูมหรือเปล่า
เนี่ย พอซิลมีบาดแผลของของนักรบ
คอสตูมหรือเปล่า
เขาเหมือนหุ่นยนต์หรือเปล่า
โอเคจิ้มเบาๆนะจิ้มเบาๆนะเดี๋ยวเขาขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แข็งไหม
แข็งปะ
มึง
แข็งอ่ะ
เฮ้ยถ้าแข็งก็คือหุ่นยนต์แล้วแหละ
เฮ้ย
อันนี้
เออ
แข็งว่ะ
พี่นึกว่าคนจริงๆเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวแข็งเลยเหรอซิว
แข็งมากเลย
เฮ้ยโอ้โห
แข็งเป็นแบบเหล็กๆอ่ะ
เล็กๆด้วย
เอ้ยแข็งมันเล็กด้วย
เฮ้ย
แสดงว่าคือหุ่นยนต์จริงๆแล้วแหละอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ดูดิโอ้โห น่ากลัว เฮ้ยดีม มันร้องเพลงแบบนี้ เราเรารีบถอยไปก่อนดีกว่าซิว
ไปเร็วซิว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องหยุดเราต้องหยุดก่อน อย่างนี้เราต้องหยุดใช่ไหมเพราะถ้าเราขยับ เราก็จะโดนแบบในหนัง
ใช่
ใช่ป่ะซิว อุ้ยซิวต้องนิ่งๆไว้นะห้ามขยับเลย
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ใครมาแต่งตรงเนี้ย
เขามาแต่งอะไรเล่นแถวนี้เนี่ย นั่นดิ
เฮ้ยดีมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าขยับตัวไม่ได้อ่ะ
นั่นดิ
เออเราต้องบอกเขาว่าเอาไงดีอะเซน
บอกเขาไงอ่ะ
เฮ้ยซิวเราบอกเขายังไงเนี่ย
เราบอกว่า red light แปลว่าหยุด
Red light แปลว่าหยุดเหรอ
green light แปลว่าขยับได้
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าคนที่ขยับคนนั้นจะโดนยิง
เออซิวก็อย่าขยับนะเฮ้ยเขาจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยดีมโดนยิงต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ใช่เขาโดนยิงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยทีแรกเราคิดว่านี่เป็นหุ่นยนต์แบบปลอมๆมะเนี่ยแต่อันนี้ชัดเลยว่าเป็นหุ่นยนต์จริงเนี่ย ตอนนี้เขานิ่งมาแล้วทำไงดีอะอย่างนี้คือเราขยับได้แล้วใช่ไหมซิว
ขยับได้แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเรารีบหนีก่อนดีกว่าป่ะ
เข้าบ้านก่อนดีกว่าแม่อะ
ปะ
เข้าบ้านอะไรแล้วเออเลิกกับคิงคองอะยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยเฮ้ย
ปล่อยไว้เลยอะไม่สนละชีวิตเราต้องเอาไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ได้ทำไงไม่ได้หรอกเราต้องช่วยกับเออเลิกกับคิงคองก่อน เฮ้ยซิว หุ่นยนต์นั้นมันหายไปแล้วอะ
ใช่
แล้วมันหายไปไหนเนี่ยเอาไงดีอะ
ชิวไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยังอะเออเลอร์กับคิงคอง
ได้แล้วนี่ไง ไป
ตอนนี้เรากลับบ้านดีกว่า
ใช่กลับบ้านกันเถอะปะ
ฮะ เฮ้ย ดีม มันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ทำไงดีอะ
ทำไงดีอะถ้ามันร้องเพลงอีกอย่างนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้อีกแล้วดิ
แล้วหมาเราล่ะ
ก็รีบไปเลยอาตอนเนี้ย
เออเลอร์กับคิงคองจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่มันร้องอีกแล้วอะ
ทำไงดีอะซิวต้องอยู่นิ่งๆหยุดสิรออะไรต้องหยุดอยู่นี้เหรอ
หยุดสิ หยุดสิรออะไรอ่ะ ผมว่าน่าใช่แล้วดูเออร์เลอร์เดีย
เฮ้ย
เออรถหยุดแล้ว
นี่เออเลอร์หยุดแล้วเหรอ
ใช่
พี่ว่าเออเลอร์ไม่น่ารอดนะ
แต่ว่าหมาหมาเขาน่าจะเว้นให้นะผมว่า
หมาเขาน่าจะเว้นเหรอ เออ
เพราะมันต้องเป็นคนเท่านั้นหมามันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อ๋อหมามันอาจจะไม่ได้เข้าร่วมเกมนี้ไง
อืม
มีแค่เรา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยรอดแล้วอะดีม
ใช่
แต่ว่าตอนนี้พี่ทำกุญแจบ้านหล่นไปแล้วอะที่เหลืออยู่ที่ตัวพี่ตอนนี้มันมีแค่กุญแจรถอะเราต้องรีบขึ้นรถนะ
ปะ
เฮ้ยปกติพี่ไม่ให้เออร์เลอร์กับคิงคองขึ้นรถนะเนี่ย
ขอขอให้ขึ้นหน่อยละกันวันเนี้ย
เออไปงั้นขึ้นรถพี่ดีกว่าหุ่นยนต์ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
มาเร็วเอาเลอ
ไปเร็ว
เอาเลอเร็ว
ซิวเร็ว ไปเร็ว
ปะ
ขึ้นรถเร็วเซน ดีม
แล้วเออเลอร์
แล้วดีมมีเออร์เลอร์มันมันขึ้นข้างหน้าไม่ได้ดีม
เออเลอร์ไปแล้ว เออเลอร์ขึ้นไปแล้วพี่
เออร์เลอร์ขึ้นได้ไงเออร์เลอร์ต้องมาขึ้นข้างหลังนี่
เออเลอร์ขึ้นไปแล้ว เออเลอร์ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย ดีมอ้าวโห ดีมแล้วรถมันเต็มหมดแล้วอ่ะโอ้โหแล้วรถพี่ก็รกอยู่แล้วด้วยแล้วก็รกหนักเข้าไปอีก
เออเลอร์นั่งแล้ว
เออแล้วเข้าไปนั่งแล้วเหรอดีมข้างในมันเต็มหมดแล้วเนี่ยเด็กๆนั่งดีมต้องนั่งตรงนี้แหละ
นั่งกับคองเหรอ
เออ นั่งได้เพราะว่า
นั่งได้อยู่ ไปคอง
เฮ้ยดีม ไอหุ่นยนต์นั้นมันร้องอีกแล้วอ่ะ ดีมต้องนั่งนิ่งๆไว้นะ Dream รอบนี้เราต้องนิ่งๆไว้นะ
ใช่
บอกคิงคองด้วยเซน
ของอยู่นิ่งๆ
อยู่ในรถก็อาจจะไม่รอดนะเราต้องนิ่งๆไว้นะโอเคป่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยจบแล้วอะ
เฮ้ย ทำไมเขาไม่ทำอะไรดีมา
นั่นนะดีเมื่อกี้ Dream ขยับตัวนี่ Dream ตกจากรถลงมาทำไมเขาถึงไม่ทำอะไร Dream อะถ้างั้นพี่เฉลยเลยแล้วกันคนนี้เขาไม่ใช่ตุ๊กตา AEIOU นะ
อ้าวเหรอ
ใช่เนี่ยเขาคือพี่เอิญนักแสดงใหม่ช่อง DING DONG DAD ของเรา
อ้าวเหรอ
เออนี่พี่ซื้อชุดให้เขาให้เขามาลองใส่
โหเหมือน เหมือนมากเลยอ่ะพี่เมื่อกี้ฆ่าคนตายไปแล้วด้วยสามคนอ่ะ
เมื่อกี้กำจัดไปแล้วสามคนด้วยซิวโอ้โหน่ากลัวไหม
เออ
น่ากลัวมากเลยเหรอเซน นี่คือพี่เอิญนะนักแสดงใหม่ช่อง DING DONG DAD
โหพี่เอิญพี่ห่วงแขนหนูมากเลยเหรอ
โอ้โหซิวหนีจนแบบจะเจ็บซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้ว
เจ็บเจ็บเออเจ็บซ้ำอีกรอบนึงแล้วเนี่ย
โอเคโอ้โหมาดูชุดพี่เอิญนี้โอ้โหพี่เอิญเขาแค่ล้อเล่นเฉยๆนี่แล้วเป็นไงชุดที่เราหาให้เขาใส่ชุดแรกที่เขาได้ใส่
ล้อเล่น <laughs> ใช่ เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะ
อืม
อืมผมก็เหมือน
ผมก็เหมือนพี่เอิญนะคะก็จะมาแสดงในช่อง DING DONG DAD นะถ้าน้องคนไหนนะคะอยากให้พี่เอิญแสดงเป็นตัวอะไรนะสามารถคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอิญนะจะมาออกคลิปกับพวกเราเยอะเลยค่ะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเพื่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs>
DING DONG DAD